กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคได้ดำเนินการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ B และ C โดยมีจุดมุ่งหมายตั้งเป้าเพื่อให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไวรัสตับอักเสบ B ลดลงน้อยกว่า95%และไวรัสตับอักเสบ C ลดลง80%ซึ่งมุ่งมั่นที่จะลดการเสียชีวิตของประชากรจากโรคที่เกี่ยวข้องกับไวรัสตับอักเสบ B และ C 65% ในปีพุทธศักราช 2573 คาดการณ์ว่าในปีพุทธศักราช 2562 ทั่วโลกจะมีผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C รายใหม่ เพิ่มขึ้นปีละ 3 ล้านคนโดยประมาณ และยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อเรื้อรังสะสมกว่า 296 ล้านคน โดยมะเร็งตับและโรคตับแข็งได้ฆ่าชีวิตผู้ติดเชื้อมากถึง 820,000 คน สำหรับประเทศไทยคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B 2.2 ล้านคน และไวรัสตับอักเสบ C 3-8 แสนคน กองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ตระหนักถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจึงมีการจัดกิจกรรมรณรงค์คัดกรองหาผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C โดยสนับสนุนให้ประชาชนได้รับการตรวจคัดกรองเพื่อทราบสถานะการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C ของตนเองและเข้าสู่กระบวนการรักษา นอกจากคัดกรองหาการติดเชื้อแล้วยังมีการให้ความรู้แก่ประชาชนเรื่องโรคการป้องกันและดูแลตนเองมุ่งเน้นให้ตระหนักถึงการติดต่อของโรคโดย 1. เชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C สามารถติดต่อผ่านเลือดและเพศสัมพันธ์ 2. เชื้อไวรัสตับอักเสบ B พบมากที่สุดจากการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกโดยเฉพาะระหว่างคลอด และ 3. ส่วนผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่มีโอกาสติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ C มากที่สุดคือผู้ใช้สารเสพติดประเภทฉีดผู้ที่เคยสักผู้ติดเชื้อ HIV ให้บริการทางเพศและชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย ไวรัสตับอักเสบบีนั้นสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนในขณะที่ไวรัสตับอักเสบซีนั้นสามารถรับยาต้านไวรัสชนิดรับประทานเพียง 12 สัปดาห์สามารถรักษาผู้ป่วยให้หายขาดได้มากถึง93% ถึง 100 ปีพุทธศักราช 2558 ได้มีการเริ่มจัดทำโครงการวิจัยเพื่อศึกษาความชุกของโรคไวรัสตับอักเสบบีและซีหนองป่าครั่งโมเดลในกลุ่มประชากรจังหวัดเชียงใหม่ต่อมาจนถึงปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยได้เดินหน้าคัดกรองในพนักงานแยกขยะและให้ความรู้กับประชาชนกว่า 70 จังหวัดทั่วประเทศ กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยได้เพิ่มการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมุ่งเน้นการตรวจคัดกรองทั้ง 76 จังหวัดและยังเพิ่มศักยภาพพัฒนาการให้ความรู้แก่ประชาชนอย่างเต็มกำลังและต่อเนื่อง และบัดนี้กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทย ยังคงสานต่อภารกิจที่จะทำให้ประชาชนคนไทยได้มีสุขภาพที่แข็งแรง กับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ว่าโดยความร่วมมือในการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับประเทศไทย ประชาชนแข็งแรง พัฒนาประเทศชาติสู่ความยั่งยืน